ทุกคนลองดูเจ้ามะค่างต้นนี้สิครับ อีกไม่กี่ชั่วโมงมันกำลังจะกลายเป็นเศษไม้ เพราะที่ตรงนี้กำลังจะทำเป็นถนนลาดยาง เสียดายจนทนไม่ไหว ผมเลยตัดสินใจกู้ชีพมันขึ้นมาทำบอนไซ นี่คือภารกิจ Yamadori ฉบับข้างถนนที่ต้องแข่งกับเวลาไปลุยกันเลย เอาละ ต่อไปนายคือบุญรอดนะ เพราะนายต้องรอดจากภารกิจนี้ไปให้ได้ การแต่งรากที่ช้ำออกสำคัญมากครับ เพื่อป้องกันเชื้อรา และเพื่อให้บุญรอด พร้อมที่จะแทงรากใหม่ได้เร็วที่สุด การห่อตุ้มด้วยกระสอบแบบนี้ก็เหมือนกันให้เครื่องช่วยชีวิตชิ้นแรกเลยทีเดียว ขอให้นายแข็งแรงนะบุญรอด ภารกิจกู้ชีพบุญรอดวันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เพื่อนๆมีเทคนิคอนุบาลไม้ป่าเจ๋งๆ คอมเมนต์มาคุยกันได้เลยนะครับ และอย่าลืมกดติดตามไว้เลย คลิปหน้าเราจะมาคัดกิ่งเปิดช่องไฟ เพื่อขึ้นทรงบอนไซให้บุญรอดกัน แล้วเจอกัน EP 2 ครับ